ป้อป้อหลงครับ
ครับ
ผมสงสัยว่าบ้านร่องกองเข้านี่นะ
ครับ
มันมีความหมายจะใดมันมีที่มาจะใดครับ
มันบ้านร่องของเขาเขานี่ก่อนมันจะจือร่องของเขา
ชื่ออย่างครับ
มันเป็นโบกกันเข้าครับ มันมีโบกอยู่ ทางหลังบ้านนี่
ครับ
พอดี สมัยนั้นเนาะคนเก่า โบกนะเป็นพระหาป่าป่ามันหนัก หาป่าถึงว่าหา เนี่ยลูกเจ้าว่าก็ไปหาปลา
ครับ
จนลืม จนลืมกัน <laughs> คือลืมกินข้าวง่ายกะเพิ่น
อ๋อ
เลยตั้งว่าโบกกันเข้า
โบกกันเข่า
ครับเลยโบกกันเข้าอืม
คือบ่ได้กินข้าว
แล้วจืมนี่มันบ่มันเนี่ยดะมันความหมายมันพอดีจักจะได้โบกกันเข้านี่ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาตั้งชื่อว่าร่องของเข้าเว้ย ครับ
ร่องกองเข่า
ครับร่องของเข้า
มันแปลว่าจะได้ครับ
อันร่องของเขาเนี่ยมันเกิดเป็น เนี่ยกะ บ้านเฮาได้เกี่ยวเข้าแล้วมันกองเปลือกเข้ามากองกองกองนั่นกะ
อ๋อ
ก็เลยร่องกองเข้า
เป็นบ้านล่อง
แล้วมีห้ำจึง
กองเข้า
มีห้ำจึงมากำลุนเป็นร่องกองเข้า ร่องกองเข้ากองเข้าคือจักหน่อ
ครับครับ
กองเข้าละ
อืม
มีสองจือสามจือนะบ้านร่องของเขาเนี่ยนะครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ กองเข้ากับกองเข้าเนาะ
ครับครับโบกกั้นเข้า
แต่แรกๆเนี่ยคือ
โบกกั้นเข้า
บวกกันเข้า
ครับไปหาป่าเลยจนลืมที่เขาง่ายเลยตั้งชื่อว่าโบกกั้นเข้า
ครับ อ๋อแล้วมาเปลี่ยนเป็นล่องกองเข้า
มัน ล่องกองเข้าครับ
คือกองเข้าเอาเข้ามากอง
ครับครับแล้วเข้ามากอง
และชื่อที่สามคือล่องกองเข้า
ครับ
และกองเข้านี่มีการ
แล้วมาล่องกองเข้านี่จือนี่กะจากโบนเข้ามาล่องกองเข้า
ครับ
แล้วก็มาล่องกองข้าวเองครับนี่เนี่ย
อ๋อ กลาย
สามจือ
กลายกลายกลายเป็นเจอี้เลยเนาะ
ครับครับได้ได้ครับ
อ๋ออ๋อแล้วแต่งล่าชื่อทางการนั่นคือ
จือทางร้องกองข้าว
ร่อง กองกอง
กองข้าว
กอง
ครับร้องกองข้าวกอง
กองก็คือกองเข้านั่นเนาะ
ข้าวคือกองเข่านะครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี่เป็นกอง
ครับกองเข่า
กองเข้าเอฟ
กองข้าวแอป
แล้วเป็นกองเข้าไปเลยเนาะ
เลยเลยร้องกองข้าวนะ
อ่าแสดงเมื่อก่อนอ่ะตีมาของกองก็คือคน
ครับครับครับ
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ครับ
ก็เลยมากองตะนี่อีเตอร์เนาะอ๋อ
ครับครับ ร้องกองข้าว
ครับ
ร้องกองข้าว
อืมมี
มัน
กี่ปีแล้วป่ออ้อมหมู่บ้านนี่
โอ้โทษปุดไปเดี๋ยว ผมเกิดมามันก็ดึงมีเรา เราเขาแล้ว
ปอปอเคี้ยวหนา
ครับ
เกิดมาละอ่อนนี่นะ
ครับ
ก็มีละกา
ครับนี่นะครับ
ชื่อนั่นล่องของเขา
ครับแต่โบกกันเข้าเนี่ยผม นี่ผมนี่หันกับโบกมันละ โบกมันก็แปรไปเป็นจงเป็นหน้าเป็นถมไป
โบกมันอยู่ตรงไหนครับพ่อ
ปุ่นแต่มันตกปุ่น
มันโต๊กอยู่ในไก่กอ
ไกลครับ
ไก่ขนาด
จะไกลว่าพอมันพอมันนี่เนี่ย เพราะกันแค่กิโลเนี่ยก็เนี่ย
ลึกกว้างขนาดเลย
ครับ
ลึกตัว
มันหน่อยเดียว
อ๋อหน่อยเดียว
ครับครับหน่อยเดียว
แต่ว่าเปิ้นลืมนี่เนาะ
ก็เด้อลืมเป็นไฮ่เป็นนาไปละ
อ๋อตอนนี้นะตัดที่หันนี่บ่เหลือแล้วเนาะ
นะครับครับ ครับเลยแล้วครับ
อ๋อ
เป็นนาไปละครับ
แต่อีพี่น้องบ้านร่องก่องข้าวนี่นะ
ครับ
ก็เป็นพี่น้องยองหมดเลยแม่นบ่
ยองหมดครับยองเลย
ก็พร้อมเดียวครับบวกก้างตำบลบวกก้างนี่แม่นหมดจะเป็น
ยองหมด ครับครับ ตำบลบวกค้างเฮาเนี่ย ที่สิบสองสิบสามหมู่บ้านจะยองหมดเลย
ยองหมดเลยเนาะ
ครับยองหมดเลย
ยองนี่ก็ถ้าถ้าเป็นกำบะเดียวคือยองบนโต๊ะบนตังเนี่ยกะหรือว่าอะไร
มันยองเนี่ยมันมาจากเนี่ยบุญน่ะสิบสองปันนาหมดนะครับ
อ๋อสิบสองปันนา
ครับของจีนหมดเมืองจีนหมดนะครับสิบสองปันนา
แล้วก็พอเขาพออู่ถ้าไปแอวสิบสองปันนานี่อู่ก็เปิ้น
เขาว่าพระอู่ยองได้เขาว่าเปิ้นเปิ้นเข้าใจกันนะเดียว
เปิ้นก็สำเนียงจะเอี้ยนะพอนะ
ครับทำใน ในยองเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ พ่อเคยไปก่อน
ฮะ
พ่อเคยไปก่อน
<laughs> เคยไป
พ่อเนาะอ๋อ อ๋อ วันนี้เลี้ยวใจแล้วครับพ่อ
ครับ
ก็ยังสงสัยครับรถไก่เลยพี่ผมอยู่ตั้งแต่ละอ่อนมาเนาะ
ครับ
ร่องกองเข้า
ครับ
ร่องกองเข้า
มาร้องกองข้าว
เออเมื่อ
ตัดพระเอกออกมันเดียว
เมื่อก่อนมันมีกล่องด้วยเนาะ
ครับมีกล่องเดี๋ยวนี้ก็มันจะมีอยู่ฝ่ายอะ
เมื่อ มันมีร่องกล่องนี่นะมีไม้เอกด้วยนะ
ฝ่ายกองเขา ครับ ครับร้องกองเขา
เออเออ ผมจำได้ว่า มันมีกล่องด้วยเนาะมีไม้เอกด้วยก็เป็นนั้นแต่ตอนนี้บะหมี่
ครับ แต่ทางการนี่ร้องกองข้าว
โอ้ขอบคุณครับ ทางการก็เลยเป็นกอง
ร้องกอง
กองครับ
กองข้าวร้องกองข้าว
ครับ
ใต้โดยเดียวเนี่ย
โอ้ดีแล้วครับ
เป็นร้องกองข้าวใต้โดย
ปลาตัวเปิดหน้าตัว
<laughs> เปิดละ
นี่นี่คุณพี่เป็นอยากเจอ
อ๋อสวัสดีครับ ใครเจอ เอฟ ซี อ่ะไปดีครับ
ติดตามติดตาม
ขอบคุณครับที่ติดตามเนอะยินดีนะนาตี บอกเลยมาเลยเนาะ
มันมันม่วนเนาะแอลบ้านเฮาเนาะ
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ วันนี้มาป้ายป่อเลยสัมภาษณ์ไอ้ป่อ
แล้วก็มาหาจ้าตีอะเนาะ
ลองก่อนครับ แน่แน่บุญมันก้ามบุญจูอ่ะนะ <laughs> เอาละครับวันนี้ขอบคุณป่อัขอบคุณครับ
คร บขอบขอบคุณครับ
และขอบคุณครับ
ครับ
และนี่ของฝาก
แค่หมูพี่นีเจ้า
แค่หมูปีนี้ใครเป็นคนแปลง
เจ้า พี่นีแปลงเองเจ้า
ปีนี้แปลงเองปีนี้แปลงนี่ ตีนี่ทุกวันก็
พี่นี
เดี๋ยวเดี๋ยวสุมาได้ป่ะ
เอ่อ ทุกวันเจ้า
ครับ
ปีนี้ขอไม้หน่อย
ทุกวันทุกวันไปก่อน ฮะเอาเหมาะ
ปีนี้ครับแปลงทุกวันเลย
รีวิวรีวิวเจ้าไม่เอาถุงมา
อ๋อเตมาเลยรีวิวได้เลย
เออรีวิวเอามารีวิว
เอามารีวิวก่อน
ถุงอันนั่นน่ะเอามา โอเค
อืม
อันนี้เป็นของฝากคือสองปันนะเจ้าแค่หมูปี้นี้นะเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณปีนี้นัก้ๆขอให้ปีนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เจา สาธ
ซ่อนกันสามงวดสามงวดเนอะ
ุ สาธุก็เดี๋ยวจะ
งวดที่สี่ผมขอเนอะ
<laughs> ได้เลยเจ้าขอในปีนี้ได้ก่อนเนาะ
ได้เลยเนาะ ครับผมขอบคุณครับ
เจ้า อันนี้ถุงละร้อยอันนี้ถุงละห้าสิบบาทเจ้า
ร้านนี้ อ๋อนี่นะอันนี้ห้าสิบ
เจ้า
อันนี้ร้อย
เจ้ากรอบ
กรอบ
เจ้า ส่วนมากก็จะวางขายตามร้านค้าทั่วไปเอเจ้า
พัด โทรศัพท์เบอร์อย่าง
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหกห้าสี่สามสี่สอง
แฮมรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหกห้าสี่สามสี่สองนะเจ้า
ปีนี้อู่ยองก่อ
บอกอู้ยองเจ้าพี่นีเป็นคนเมืองฝางแล้วมาเป็นไปเปิ้นที่นี่เจ้า
อ๋อมาเป็นป้ายที่นี่เนาะ
เจ้า
โอเคแล้วก็พี่น้องจำหมูจะจมสนใจแคบหมู
เจ้า
สดสดกรอบกรอบลำลำโทรมาหาปีนี้ได้เลยเนอะ
เจ้า เจ้า เจ้า
ส่งได้เลย
เจ้า
ส่งเคอรี่ได้ก็
ได้เจ้า มี TikTok อยู่เจ้า
อ๋อ
พี่นีก็ลง TikTok อยู่แต่
ถ้าสมมติพี่น้องกรุงเทพ
อา
อยาก
ได้เจ้า
สั่ง
สั่งผ่านเบอร์โทรศัพท์ก็ได้พี่นีก็ส่งให้
ครับ แล้วก็ราคาค่าขนส่งก็บวกไปตามนั่นนี่เติม
บวกไปตามนั้นเจ้า
แต่นี่ถุงห้าสิบ
เจ้า อันนี้ถุงละหนึ่งร้อยอันนี้มีสามขีด
หนึ่งร้อยถ้า
อันนี้มีขีดครึ่ง
กิโลละครับ
กิโลละสามร้อยเจ็ดสิบบาทเจ้า
สามร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
เจ้า
วันนี้ดีใจได้ป้าเป็นนี้รอบที่สองแล้วเนาะ
แม่นละเจ้า แล้วก็ติดตามเพจของอ้ายสองปันตลอดเจ้า
ขอบคุณครับ
แอวตำบลบ้านเฮาอำเภอบ้านเฮานี่แห่นกันตลอดเจ้า
น่ากะ
อะอย่างก็เฮาไปอย่างก็ดอยอย่างตำบลเนี่ย ไปวัดไปอย่าง <laughs> ห้วยหยาบห้วยไซอย่างหันหมดเออเออเจ้า
และ แม่นหมดครับ อืมไล่ปีเจออย่าง
ในในเฟซ
อ๋อสุดแค่แสนรักเนาะ
เฟซบุ๊กสุดแขนแสนรัก
ขอบคุณปีเข้ามา
อันนี้ยองแท้
อ๋อลองหยองขอบคุณอีปีนั่งๆเนอะ ขอบคุณครับ เอาละครับขอบคุณแคบหมูตุ้ย
เจ้า
วันนี้ดีใจละปะตึงปีสุดแค่แสนรักเนาะ
เจ้า
ปีนี้แล้วก็อีแม่
แม่ทอง
แม่ทองแล้วก็ปอกหลวงเกี้ยวตุ้ย
เจ้า
ขอบคุณครับ
เจ้าวันหน้าก็มาแวะแอวแอมเนอร์
ครับผมขอบคุณครับ
เจ้า เจ้า
ขอบคุณครับ